มาติดตามอีนึงสาวงามป่าเป้าภัยมณีลาดสะบันเทามิสยูนิเวิร์สลาว2 0 2 3เดินทางสู่ประเทศเอซาววดอเพื่อเข้าห่วมเวทีประกวดมิสยูนิเวิร์ 2, ส2 0 2 3เป็นที่เียมฮอยแล้วภาพบรรยากาศของการไปส่งที่สนามบ,บินสากลวัดไยซึ่งเต็มไปด้วยความอบอุน่นโดยมีพ่อแม่ไอเอยน้องมูคูและแฟนนางงามมาส่งมิสยูนิเวิร์สลาว2 0 2 3ด้วยความฮักและความอบอุน่น ป้าเปาภัยมณีลาดสะบันเทาได้ออกเดินทางไปที่ประเทศเอสซาวดอในวันที่2 5ตุลาคม2 0 2 3เพื่อห่วมกิจกรรมการเก็บตัวกับกองประกวดจนโอดการประกวดฮอบตัดสินในวันที่1ศจิกายน2 0 2 3ทีมข่าวบันทึงขอให้ป้าเป้าได้เข้าฮอบเลิกๆและนำเอาความเป็นล้วไปแสดงให้คนทั่วโลกได้เห็นถึงความเป็นล้วสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของสาวป้าเป้าภัยมณีลาดสะบันเทาได้ทางเพจ มิสยูนิเวิร์สลาวทางบนนั้นก็แม่นเข้าบันเทิงสำหรับวันเสาร์นี้พบกันได้ไหมในวันเสาร์หน้าสบายดี